สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำคั่วกลิ้งหมูสับค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมูสับ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูสวน ใบมะกรูด ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม พริกแกง พริกแกงคั่ว เอ่อ พริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ เพิ่มกะปิ แล้วก็ขมิ้นสดค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาโขลกพริกแกงก่อนค่ะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นนี่เราเพิ่มนะคะ เราซื้อมาแล้วนะพริกแกง อันนี้คือพริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ เราก็จะเพิ่มขมิ้นแล้วก็กะปิลงไปนะคะ โขลกขมิ้นให้ ละเอียดก่อน อ่า จากนั้นก็ใส่กะปิแล้วก็พริกแกงนะคะ ลงไปโขลกรวมกันเลยค่ะ ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ หลังจากที่โขลกเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ค่ะ จากนั้นมาหั่นใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็มาม้วนค่ะ เพราะว่าเราจะหั่นฝอยนะคะ เอาไว้โรยหน้าค่ะ จากนั้นเป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นเป็นเส้นค่ะ เอาไว้โรยหน้า พริกไทยค่ะ พริกไทยให้รูดเป็น เม็ดแบบนี้เลยค่ะ หรือใครจะหั่นเป็นท่อนเล็กๆก็ได้นะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมผัดค่ะ น้ำมันค่ะ เป็นน้ำมันหมูนะคะ เอาใหม่ เตรียมผัดค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เราจะใส่น้ำค่ะ ละลายพริกแกงค่ะ จากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ ผัดไปพร้อมกับพริกแกงเลยค่ะ เราจะผัดจนกว่า จะแห้งนะคะ ค่ะพอเราผัดมาแห้งได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส ผัดให้แห้งค่ะ สีสวยมาก ค่ะ จากนั้นใส่พริกไทย พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด หลังจากที่แห้งดีแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟค่ะ คั่วกลิ้งหมูสับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ผักเยอะๆนะคะ ผักสด อร่อยมาก ค่ะ โรยพริกขี้หนูสวนใบมะกรูดอีกสักเล็กน้อยค่ะ เผื่อใครชอบกินเผ็ดนะคะ เรียบร้อยค่ะ คั่วกลิ้งหมูสับ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ